ค่ะพบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะเกจะเข้ามา เยี่ยมนะคะ ลูกค้าเขามาสัมผัสลูกค้ารถเกี่ยวนวดเขาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปสัมภาษณ์ว่าเพิ่นคือเลือกใส่รถคูโบต้านะคะและก็มีความประทับใจจังใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาเข้าไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าอ่ะไปเลยดีกว่าค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ คุณพ่อชื่อว่าจังใดค่ะ
ครับพ่อทองพูนแสงจันทร์ครับ
เฮาเป็นหยังคือได้เลือกใส่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าค่ะคุณพ่อมีผู้ใดแนะนำมาบ่
รถ ก็บ่มีผู้ใดแนะนำมาหรอกครับ แต่ว่ามันได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าว่าบริการดีเกี่ยวข้องว่องไวดี
ค่ะ
รถเกี่ยวคูโบต้าไผๆก็เล่นแต่คูโบต้าแหละครับแถวนี้
ก่อนที่คุณพ่อจะไปเลือกซื้อรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นนี้เนาะค่ะเนาะก็คือ DC-70G Plus เนาะค่ะเนาะเฮาได้ศึกษาข้อมูลก่อนบ่ค่ะคุณพ่อหรือว่าได้เคยไปลองขับของผู้ใดมาบ่
บ่บ่บ่เคยเห็นแต่เขาเจ้าขับว่ารุ่นนี้มันคล่องมันคล่องสำหรับพื้นที่แถวนาแถวนี้นาบ่พื้นที่บ่ใหญ่ไร่บ่ใหญ่จั่งซี้นะ
ก็เลยเลือกที่จะ
ก็เลยเลือกรุ่นกลางๆนี่ล่ะ
ซื้อรุ่นนี้ อ๋อก็คือเราตัดสินใจไปซื้อเลยแม่นบ่ค่ะคุณพ่อ
แม่นครับแม่นแม่น
ได้คิดคิดโดนบ่ค่ะก่อนที่เราสิเข้าไปซื้อหรือว่า
บ่บ่ได้คิดโดน
ก็คืออยากได้ไปเลยแม่นบ่ค่ะ
คืออยากได้ไปเลย <laughs>
<laughs> บัดทีนี้เราออกมาแล้วนี่คุณพ่อมาใช้ส่วนตัวบ่ค่ะหรือว่ารับจ้างพร้อม
รับจ้างพร้อมครับ
รับจ้างพร้อมนี่มื้อหนึ่งนี่ในในช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวเนาะค่ะคุณพ่อมื้อหนึ่งนี่เราได้ประมาณจักไร่ค่ะ
ครับ มื้อหนึ่งประมาณสิบห้าถึงยี่สิบไร่
สิบห้าถึงยี่สิบไร่อย่างบ้านเราโซนบ้านเรานี่ยามเพิ่นจ้างนี่ไร่หนึ่งประมาณจักบาทค่ะ
มื้อหนึ่ง ก็ก็แล้วแต่ข้าวครับก็แล้วแต่ข้าวข้าวล้มก็ล้มหลายแหน่ก็แปดร้อยถ้าบ่ล้มแหน่ก็เจ็ดร้อย
ก็คืออ่ามีปัญหาเกี่ยวกับข้าวร่วงข้าวล้มอิหยังจั่งซี้บ่ค่ะคุณพ่อ
บ่เขาเจ้าก็บ่ว่าจั่งใดนะ
และสมมุติว่ามื้อหนึ่งเราออกไปเนาะค่ะคุณพ่อเติมน้ำมันเต็มถังนี่
เต็มถังประมาณยี่สิบไร่ได้อยู่แต่ถ้าข้าวบ่ล้มหลาย
ค่ะ ก็คือถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่เนาะค่ะเนาะ
แม่นถือว่าประหยัด
ค่ะแล้วบัดทีนี้นาของเรานี่จักไร่ค่ะคุณพ่อ
นาประมาณสามสิบไร่
สามสิบไร่นะคะรถคันนี้เราออกมาได้จักปีแล้วค่ะ
สองปี
ช่างเพิ่นออกมาให้บริการดู๋บ่ค่ะเป็นจั่งใดค่ะ
ให้บริการดู ดูแลดีอยู่ดูแลดีอยู่ช่างก็ได้โทรปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ประทับใจดี
เออประทับใจดีอยู่เนาะค่ะเนาะ อยากแนะนำลูกค้าท่านอื่นๆจั่งใดบ่ค่ะผู้ที่เพิ่นกำลังแบบศึกษาข้อมูลอยู่แต่เพิ่นบ่ทันได้กล้าตัดสินใจที่จะซื้อ
อืม ครับการเรียนรถคูโบต้าบ่เป็นหยังช่างบ่ให้บริการดีอะไหล่ถูกบริการรวดเร็วทันใจดี เกี่ยวข้าวว่องไวดี ข้าวก็บ่มีปัญหาเรื่องร่วงแรงเหี่ยอิหยังดอกครับดีอยู่ครับ
คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือ
คูโบต้ามหาสารคาม เพราะเราคือ
ครอบครัวเดียวกัน
ครอบครอบครัวเดียวกัน